มาไขหมัดหนักๆ ประโยคเจ็บๆ จากเพลง Born Again ของ Lisa มาเกิดใหม่กันดีกว่ากับ YINGSUPITCHA และ Spark English ค่ะ โอ้โห บอกเลยค่ะว่าเพลงนี้หญิงก็เพิ่งติดตาม ฟังแล้วก็ฟังวนไปค่ะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย คือมีคุณครูที่หญิงเคารพเนาะชื่อคุณครูจ๊อบค่ะ ส่งเพลงนี้มาให้ และทำให้การอาบน้ำของหญิงปฏิวัติไปอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าหญิงสามารถที่จะฟังเพลง มีแรงฮึด แล้วก็พร้อมที่จะสู้ในแต่ละวันได้ ก็ต้องขอบคุณเพลง Born Again ของ Lisa ที่ featuring Doja Cat กับ Ray คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเพลงการบอกเลิกที่เจ็บแสบ แล้วก็อิงศาสนาเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนว่าคุณจะได้ภาษาอังกฤษที่ spark และแซบแน่นอนสำหรับวันนี้ เริ่มจากคำที่หนึ่งค่ะ คำนี้ชอบเป็นพิเศษเลย คือคำว่า non-believer
Non-believer, you bitten from the fruit but can't give back.
Non-believer คำว่า non-believer มันเกี่ยวข้องกับเพลงอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าการ born again ก็คือการที่เราเอาง่ายๆ โดนบอกเลิกเนี่ย แล้วทำไมเขาถึงเรียกคนที่เป็น ex เป็นแฟนเก่าว่า non-believer เพราะว่าในเชิงศาสนาค่ะ non-believer ก็คือคนที่ไม่ได้ศรัทธาในคำสอนนั่นเอง คนที่มีความสงสัยในคำสอน ดังนั้นหมายความว่า ex ของเขาเนี่ยก็คือคนที่ไม่เชื่อว่าความสัมพันธ์จะสามารถพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืน เป็นคนที่สงสัยในสิ่งที่เราทำ เป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นว่าเราและเขาที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้ เพราะฉะนั้นคำว่า non-believer ก็เลยเป็นคำที่มันจึกมาก ๆ เลย คำที่สองค่ะ Season like the cinnamon the way I'm getting rid of him.
Like the cinnamon, the way I'm getting rid of him, I'm only gonna make you need religion at the minimum.
อุ้ย ใครเคยกิน cinnamon บ้างคะ cinnamon ภาษาไทยของเราก็คือ อบเชยเนี่ยแหละ หญิงเป็นคนที่ไม่ทานเครื่องเทศ spice เลย แต่ไม่นานมานี้ค่ะ หญิงย้ายที่ทำงานใช่ไหมคะ แล้วใกล้ๆที่ทำงานเขาจะมีชาเขียว แล้วก็โรยผง cinnamon ตอนแรกหญิงก็รู้สึกไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เลย ผงเนี่ยมัน ขึ้นจมูก มันไม่อร่อย แต่พอหญิงผสมกับชาเขียวแล้ว มันกลมกล่อมมากทุกคน <laughs> ใครที่อยากรู้ว่าคือร้านไหนนะคะ ก็พิมพ์บอกมาได้นะ ถ้าอยู่ใกล้ๆแถวอารีก็คิดว่าไปหาร้านนี้ได้ง่ายๆเลย แต่เอาเป็นว่า cinnamon เนี่ยค่ะ เป็นที่รู้กันว่าคล้ายๆกับมะระบ้านเรา ก็คือถ้าเกิดคุณกินแล้วอร่อย หมายความว่าคุณแก่แล้วนั่นเองค่ะ แก่ที่นี้ก็คือแก่ด้วยประสบการณ์เนาะ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรที่ควรเก็บ แล้วก็อะไรที่ควรตัด ประสบการณ์เนี่ยแหละ season like the cinnamon การที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเขาโตขึ้นถูกไหมคะ ดังนั้น the way I'm getting rid of him ก็คือ 1. นอกจากจะสื่อถึงการโตเป็นผู้ใหญ่ของเราแล้วว่า ในเมื่อเขาไม่ได้น่าเชื่อถือ ในเมื่อเขาไม่ได้เชื่อในความสัมพันธ์ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรั้งเขาไว้แสดงถึงความโต 2 ค่ะ อบเชยหรือว่า cinnamon เนี่ยเป็นเครื่องเทศที่เลิศรสมีคุณสมบัติเป็นยาด้วย แถมยังในสมัยก่อนมีราคาสูงมากๆ ดังนั้นหมายความว่า the way I'm getting rid of him การที่ฉันสลัดเขาออกไปเนี่ย ฉันสลัดเขาแบบหรูๆเลิศๆชิคๆ โตแล้วและสวยมากนั่นก็คือสัญญาหนึ่งที่เราได้จากคำว่า like the cinnamon ซึ่งหญิงชอบมากเลย แค่พูดถึงกลิ่นมันก็หอมเชยชวนเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ใครที่ไม่เคยทานนะคะ ยังแก่ไม่เท่าหญิงลองไปดูค่ะ YINGSUPITCHA recommend cinnamon มาค่ะ คำที่ 3 ของเราค่ะ ก็คือคำว่า I am looking for a synonym
I'ma do it diligent, I'm looking for a synonym. I'm trying to find a words to tell 'em I ain't even feeling them.
อุ้ยคำนี้มันจี๊ดมากในฐานะคุณครูสอนภาษาอังกฤษ เพราะว่าเวลาที่เราพูดคำศัพท์หนึ่งคำค่ะ ภาษาอังกฤษอาจารย์ที่อักษรจะชอบสอนหญิงว่า ในภาษาเนี่ยมันไม่มีหรอกคำที่มีความหมายและใช้แทนกันได้100%ไม่งั้นจะคิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาเพื่ออะไรอะดังนั้นค่ะ synonym หรือว่าคำเหมือน ถ้าเป็นภาษาไทยคือคำไวยพจน์เนี่ย มีไว้นอกจากเพิ่มความสวยงามให้กับภาษาแล้วเนาะ ในภาษาไทยก็คือการแต่งกลอนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว synonym เนี่ยมันก็คือเป็นคำพูดที่ใช้แทน แต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำที่เหมือนกันเป๊ะๆก็ได้ อย่างเช่น แทนที่เราจะพูดคำว่าสวย เราอาจจะพูดคำว่าอลังการ แต่ไม่ใช่ในทุกสถานการณ์ที่เราจะใช้ synonym ได้ ดังนั้นการเรียนภาษาเลยจะต้องใส่ใจให้มากค่ะ ว่า synonym นี้เนี่ยมันใช้แล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเนื้อเพลงค่ะ Born Again I'm looking for a synonym มีความหมายเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับหญิงตีความได้ประมาณ 2 อันหลักๆค่ะ อันที่ 1 ก็คือเอาแบบว่าพื้นๆก่อนเนาะ I'm looking for a synonym เขาก็พูดต่อประโยคว่าเขาอยากจะหาคำนะ want to find a word to tell him that I'm not feeling him ก็คืออยากจะหาคำเพื่อมาให้เขาเข้าใจสักทีว่าฉันเนี่ยไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาทำ และถ้าเกิดเขาเศร้า ฉันก็ไม่รู้สึกใครตีความได้แบบนี้เหมือนกัน หรือเห็นต่างยังไงไม่เป็นไรเลยนะคะ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันดู อย่างที่สองค่ะ I'm looking for a synonym synonym ก็คือ replacement ตัวแทนค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะบอกเป็นนัยๆว่า คุณเป็น ex ของฉัน ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะหาคนใหม่ได้อีแซ่บไปอีกค่ะ คราวนี้ค่ะคำว่า born again หรือ rebirth การเกิดใหม่เนี่ยค่ะสำหรับหญิงเนาะสิ่งที่ให้กับผู้ฟังได้มาก ๆ เลยก็คือการ move on ค่ะ save our soul การ save ตัวเองค่ะ save จิตใจดวงน้อยๆของเราเนี่ย เพราะว่าการที่เราเจอคนที่มาทำให้เราเจ็บช้ำใช่ไหมคะ เราอยู่กับเขานานๆเข้า เขาไม่ได้เชื่อเรา เราอยู่ไปเราก็ต้องคอยพิสูจน์ตัวเอง ดังนั้นค่ะ หญิงเองที่เคยเป็น people pleaser คนที่อยากให้คนชอบเรารักเรานะคะ ก็จมอยู่กับปมนี้แหละนานเลย จนตอนนี้ถามว่าเราแคร์ไหม ยังแคร์อยู่ แต่เราแคร์เพราะว่าเขาสำคัญกับเรา แต่เราจะไม่เปลี่ยนตัวเองยอมอยู่กับเขา ถ้าเกิดเขาทำไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญค่ะ communication การบอกออกไปให้เขารู้ค่ะ และหญิงอยากให้เพลง Born Again เป็นเพลงที่มาปลุกพลังความสุขของคุณให้คุณรักตัวเอง และอย่าจมอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณแม้แต่น้อย หวังว่าทุกคนก็จะได้รับคำศัพท์ที่แซ่บๆ แล้วก็เกิดใหม่ไปพร้อมกับ YINGSUPITCHA นะคะ วันนี้ขอลาไปด้วยความรักส่งให้กับทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูจ๊อบที่แนะนำเพลงนี้มาให้ บอกเลยว่าแซ่บถึงใจเกิดใหม่ไปด้วยกันทุกเช้าเจอกันใหม่ค่ะทุกๆคน YINGSUPITCHA และ Spark English สวัสดีค่ะ